โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนสร้างภาพนิ่งให้เป็นวิดีโอกันนะครับ ตามเสียงคำพูดด้วย ใครเคยเห็นวิดีโอภาพน้องแมวเล่นมุกกันบ้างครับ ที่ทำมาจาก เอ ไอ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำกันนะครับ อันดับแรกผม เอาภาพที่เราเจนมานะครับ หรือภาพที่เราสร้างออกมาเนี่ย เอามาเข้าในตัวของเว็บไซต์ hedra dot com นะครับ อย่าลืมสมัครสมาชิกเข้ามาก่อนนะครับ ขออนุญาตอัปโหลดรูป ข้อสอบ รอบแดงโอเคครับผมเมื่อได้รูปมาแล้วทีนี้ก็ต่อมาคือ audio script นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถพิมพ์เข้าไปได้ หรือใครมีการอัดเสียงลงไปเลยตรงๆก็ได้ แต่ผมมีไฟล์ตัวเสียงอยู่แล้ว ผมขออัปโหลด audio นะครับ ไปที่ audio ที่ผมสร้างเจนมาแล้วของรูปไว้นะครับ ใครยังใช้รูปไว้ไม่เป็น ย้อนไปดูคลิปของผมได้นะครับทุกคน โอเค ทีนี้เรามาที่ audio แล้ว จากนั้นทำการ add ครับ add audio ไประยะประมาณ หกวิห้าวิตรงนี้ได้ได้ได้อยู่ โอเคทุกคน add audio ไปเมื่อ add เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดปุ่มสีส้มเหลืองตรงนี้นะ generate นะครับ รอสักครู่
Hedra's Character three is here.
High quality.
A I powered character animation. Let's jump in.
อันนี้ก็
Start with an image. Upload.
นี่ก็จะเป็นโฆษณานะทุกคน อย่าเพิ่งตกใจนะ เออ นี่เป็นโฆษณา เพราะยิ่งเราใช้เวลาในการสร้างอนิเมะมากขึ้น ไม่ใช่แอนิเมชันมากขึ้นเนี่ย เรายิ่งต้องมีรายละเอียดที่เยอะขึ้นนะครับ อย่างตัวนี้เขาจะบอกเลยว่าเขาจะมาสร้าง อ่า ตัวแอนิเมชันต่างๆได้ สูงสุดเลยก็คือ สามสิบ นาทีนะครับ โอเค ทีนี้กลับมาหน้าเว็บของเรา เราจะรอมันเจนวิดีโอนี้ออกมานะทุกคน มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามัน work ไหมทีนี้แหละ ใครเป็นสายคอนเทนต์อยากสร้าง เอ ไอ แมว เอ ไอ น้องหมา จัดได้เลย และตัวปากอะครับ มันจะลิปซิงค์คล้ายๆกับการพูดจริงๆขึ้นมานะคน อย่างคลิปที่แล้วผมแค่อัด สร้างแอนิเมชันเข้าไปแล้วก็ภาพขยับ แต่ตัวนั้นจะเป็นการลิปซิงค์การพูดออกมา แถมมันรองรับภาษาไทยได้ด้วย การใช้ฟรีรู้สึกจะมีเครดิตต่อวันนะทุกคน อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไว้ทุกคน ตรงนี้มันจะมีค่าความชัดอยู่ตรง ความชัดนะครับ ซึ่งเป็นตัวฟรีมันก็จำกัดอยู่นะครับ อยู่ที่สูงสุดก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ส่วนเวลาก็ขอเป็นออโต้แล้วกันนะครับคน ส่วน สเกลภาพตรงนี้เลือกได้นะครับ จะเป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หรือใส่มือถือ เก้าต่อสิบหก ก็ได้ แล้วมันก็จะให้เครดิตเราฟรีอ่ะ วันละสามร้อยเครดิตนะทุกคน ทีนี้เรามา test กันนะ ว่าจะได้ไหม
สวัสดีค่ะฉันชื่อซาร่าตอนนี้ฉันกำลังเข้าครัวทำอาหารเช้า
อ่า เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ของฟรีก็ทำได้ กับเว็บไซต์ Hedra ทีนี้ทุกคนลองคิดดูนะครับ ว่าเราจะสร้างสรรค์วิดีโอครีเอทีฟ ลงใน แพลตฟอร์มต่างๆได้มากแค่ไหน นะฮะ แต่อย่าลืมว่า ตัว Hedra เนี่ย มันจะใช้ฟรีได้แค่ สามร้อยเครดิตต่อวันนะทุกคน ใครอยากให้ภาพคมชัดมากกว่านี้
สวัสดีค่ะฉันชื่อซาร่าตอนนี้ฉันกำลังเข้าครัวทำอาหารเช้า
อืม เสียงมันอาจจะเข้าไม่เข้ากันนะทุกคน แต่การลิปซิงของปากเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลย เพราะว่าตัว Hedra เขาอัปเดตเวอร์ชันใหม่ขึ้นมา ทำให้ดูภาพดู smooth ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะฉันชื่อซาร่าตอนนี้ฉันกำลังเข้าครัวทำอาหารเช้า
โอเคทุกคนคลิปนี้ หากใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะทุกคน ผมจะมาสอนเทคนิคการใช้ เอ ไอ ต่างๆนะครับ เผื่อคน เผื่อคุณครูหรืออาจารย์ท่านใดอยากจะนำไปประยุกต์ใช้กับ Channel กับการเรียนการสอนได้หมดครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยล่ะ